น้ำตาลไม่รู้ว่างานข้างเคียงที่หล่อนกำลังทำอยู่นั้น มีความสำคัญเพียงใด หล่อนรู้แต่เพียงว่า มันเป็นงานที่สนุกมากขึ้นเรื่อยๆหล่อนมาเป็นผู้สื่อข่าว ก็เพราะหล่อนมีนิสัยช่างสังเกต ซอกแซก และสนใจในรายละเอียดของทุกเหตุการณ์ที่ตนเองผ่านพบ นอกจากนั้น หล่อนยังชอบถ่ายรูปเป็นงานอดิเรกมาตั้งแต่เด็ก และชอบเก็บภาพถ่ายของคนและสัตว์ ในอิริยาบถแปลกๆที่คนทั่วไปไม่สนใจหรือมองไม่เห็น ภาพที่หล่อนถ่ายไว้นั้น น้ำตาลเคยนำเข้าประกวด และได้รับรางวัลใหญ่น้อยมาแล้วหลายครั้ง เพราะคุณสมบัติของหล่อน หนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆ จึงพอใจ และแย่งกันจ้างน้ำตาลไปเป็นผู้สื่อข่าว ในที่สุด หล่อนจึงได้ทำงานกับหนังสือพิมพ์ประชามติ ซึ่งมียอดจำหน่ายสูง ไม่แพ้ยักษ์ใหญ่ตนอื่นๆในวงการหนังสือพิมพ์ น้ำตาลชอบเครื่องแบบ เพราะพ่อของหล่อนเป็นทหาร แต่เพราะนิสัยช่างสังเกตอยากรู้อยากเห็นของหล่อน น้ำตาลจึงพอใจในอาชีพตำรวจมากกว่า เพราะหล่อนรู้ว่างานตำรวจมีการสืบสวนคดี ถ้าหล่อนเป็นผู้ชายก็คงจะได้เป็นตำรวจ และได้ทำงานสืบสวนที่หล่อนสนใจไปแล้ว แต่เพศของหล่อนเป็นอุปสรรค อย่างน้อยก็สำหรับญาติผู้ใหญ่ของหล่อน ที่ไม่อยากเห็นลูกสาวหลานสาวเป็นตำรวจ คนเหล่านั้นมีอุปาทาน ว่างานตำรวจเป็นงานที่หนักและเสี่ยงอันตรายเกินไปสำหรับผู้หญิง นอกจากนั้นเมื่อน้ำตาลเรียนจบชั้นมัธยม และถึงเวลาจะต้องตัดสินใจเลือกเรียนวิชาชีพนั้น บิดาของหล่อนซึ่งรัก และเข้าใจลูกสาวของตนที่สุด ก็บังเอิญสละชีวิตเพื่อชาติพลีไปเสียก่อน น้ำตาลจึงไม่มีผู้สนับสนุน และจำใจต้องเลือกเรียนวิชานิเทศศาสตร์ในมหาวิทยาลัย เพื่ออนุโลมตามที่ผู้ใหญ่อื่นๆแนะนำ หรือบังคับโดยปริยาย การติดตามความคืบหน้าของคดีอุบัติเหตุ ที่ทำให้นายพลโทเสลัมบาน อดีตประมุขของบราโวเสียชีวิตไปนั้น มิได้เป็นงานหลักของน้ำตาล บรรณาธิการฝ่ายข่าวอาชญากรรม ไม่ได้สนใจคดีนั้นเป็นพิเศษ เพราะคิดว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดา ถึงแม้ผู้ตายจะมีตำแหน่งสูงอยู่ในวงราชการ แต่เมื่อเป็นอุบัติเหตุเสียแล้ว ก็ไม่มีเหตุผลอะไรต่อไปอีก ที่หนังสือพิมพ์ควรสนใจ ติดตาม หรือฝืน แต่บรรณาธิการฝ่ายสารคดี ซึ่งมีอิทธิพลไม่น้อยในหนังสือพิมพ์ประชามติ และเคยสนทนากับน้ำตาล อย่างสนใจกับอุบัติเหตุรายนั้นอยู่ และสนับสนุนให้น้ำตาลเสาะแสวงหารายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อจะทำให้เขาได้บทความสารคดีที่น่าอ่านอีกสักเรื่องหนึ่ง เหตุผลอีกประการหนึ่งที่ทำให้น้ำตาลสามารถติดตามร่องรอยของคดีได้ต่อมาอย่างต่อเนื่องนั้นก็คือ งบประมาณค่าใช้จ่ายพิเศษ ที่นำพลเป็นผู้มอบให้หล่อน ด้วยงบพิเศษ ที่นำพลจ่ายให้อย่างสม่ำเสมอนั้น น้ำตาล สามารถเดินทางได้ไกลๆภายในประเทศ และพักในโรงแรมชั้นดี ที่โดยปกติ หล่อนจะทำได้โดยจำกัด หากใช้แต่งบประมาณที่บรรณาธิการของหล่อนอนุมัติให้ น้ำตาลไปถึง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รับผิดชอบสำนวนการสืบสวนอุบัติเหตุคดีนั้น บอกหล่อนว่าตัน และพบว่ามันมิได้ตันอย่างที่ใครๆนึก เพราะเป็นคนไม่ยอมแพ้โดยง่าย และไม่เบื่อหน่ายหรือทิ้งงานโดยเร็ว น้ำตาลกลับไปยังบ้านในซอยเล็ก ที่แยกจากถนนลาดพร้าวหลังนั้นอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการสอบถามอย่างใจเย็น ใช้เวลา ไม่รีบร้อน และละเอียด ไม่ยกเว้นแม้แต่เด็กเล็กๆที่อยู่ใกล้บ้าน หลังที่เคยเป็นที่พำนักของนายผจง ผู้ขับรถยนต์บรรทุกมรณะคันนั้น น้ำตาลได้เบาะแสแรกที่ตำรวจยังไม่รู้ นั่นก็คือ ถึงแม้บัตรประชาชนของนายผจง จะระบุว่าเขาเป็นคนภาคกลาง แต่ก็มีเพื่อนบ้านบางคนเคยเห็นมีผู้ไปเยี่ยมนายผจงที่บ้าน และสนทนากันด้วยภาษาเขมร น้ำตาลมิได้ปักใจเชื่อคำบอกเล่านั้นทั้งหมดทันที หล่อนมีความรู้รอบตัวมากพอที่จะตระหนักว่า สำเนียงเขมรที่คนเหล่านั้นได้ยิน อาจจะไม่ใช่ภาษาเขมรจริงๆก็ได้ หล่อนจำได้อีกว่าภาษาหนึ่งที่ใกล้เคียงกับภาษาเขมรจนใช้สื่อกันได้คือภาษามอญ แต่สิ่งที่หล่อนรู้นั้นก็เป็นข้อมูลใหม่ที่อาจจะเป็นประโยชน์ ทำให้หล่อนสามารถจะสาวไปถึงตัวนายผจง หรือล่องรอยชิ้นต่อไปของนายผจงก็ได้ ผู้สื่อข่าวสาว ตัดสินใจที่ใช้ข้อมูลนั้นเอง แกะรอยนายผจงต่อไป หล่อนกลับไปที่ชุมชนแออัดแห่งนั้นอีกครั้งหนึ่งในเวลาค่ำ ซึ่งเป็นเวลาที่หล่อนคิดว่าคนควรจะอยู่ในบ้านมากกว่าตอนกลางวัน และใช้เวลาพบ และสอบถามคนในบ้านทีละหลังทีละหลัง ความเป็นผู้หญิงสาวกับการแต่งกายเรียบๆทำให้คนเหล่านั้นต้อนรับหล่อนด้วยความเป็นปฏิปักษ์น้อยกว่าเมื่อพบกับตำรวจ และยิ่งทราบว่าหล่อนเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ คนพวกนั้นก็ดูเหมือนจะยิ่งวางใจหล่อนมากขึ้นทันที โดยเฉพาะเมื่อน้ำตาลยืนยันอย่างหนักแน่นว่าจะปกปิดชื่อเสียงของผู้ที่ให้ข้อเท็จจริงแก่หล่อน จนเกือบ 22 นาฬิกา น้ำตาลกำลังจะยุติการทำงานของหล่อนอยู่แล้ว เพราะเห็นว่าดึก ควรให้โอกาสทั้งผู้อื่นและตนเองพักผ่อนเสียที ความพยายามของผู้สื่อข่าวก็ปรากฏผล สาวชายวัยรุ่นในบ้านใกล้เรือนเคียงหลังหนึ่ง ยืนยันว่า ภาษาที่ผู้มาเยือน และนายผจงพูดกันนั้นเป็นภาษาเขมรแน่นอน หนูรู้ว่าเป็นภาษาเขมรค่ะ หนูรู้เพราะหนูเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ พูดเขมรได้ หล่อนยืนยัน ออกเสียงตัวรอเรือและสำเนียงชัดเจน แล้วน้องเคยคุยกับคุณผจงหรือเปล่าล่ะ น้ำตาลกลั้นใจขณะที่ถาม มิได้คาดหมายว่าจะโชคดีเป็นครั้งที่สองในคืนเดียวกัน เคยค่ะ แกว่าแกเป็นคนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ คำตอบของเด็กสาว แทบจะทำให้น้ำตาลโดดเข้าไปกอดคอผู้ตอบ ข้อมูลนั้นไปถึงนำพล อดีตนายทหารเสนาธิการผู้เปลี่ยนอาชีพมาทำโรงแรมก่อนวันรุ่งขึ้น นำพลรายงานผลการหาข่าวของน้ำตาล ให้ชายร่างสูงผิวคล้ำทราบ ในตอนสายวันเดียวกัน เช่นเดียวกับเมื่อครั้งที่เขายังทำงานสนามอยู่กับธนุษ นายพันตรีนอกราชการไม่ค่อยให้ธนุษเป็นฝ่ายหาลือก่อน เขาบอกโดยเร็วว่า นายผจงคนนี้น่าจะเคยขับรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่มาก่อน ถ้าเขาเป็นคนอำเภอกาบเชิงจริงๆวงการรถยนต์บรรทุกที่นั่นน่าจะรู้ ผมมีพรรคพวกอยู่ที่สุรินทร์หลายคน จะให้เขาลองสืบดู ธนุษพยักหน้าด้วยความชื่นชมในความหลักแหลมและฉับไวของอดีตเพื่อนร่วมงานผู้นั้น จังหวัดภาคอีสานตอนใต้ ซึ่งติดกับประเทศเขมร ซึ่งมีพื้นที่ที่เขามีประสบการณ์น้อย นอกจากนั้นในสถานการณ์เช่นนั้น เขาไม่มีผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาคนใด ที่พอจะมอบหมายให้ทำการสืบสวนต่อได้ ไพศาลและชุดปฏิบัติการเล็กๆของเขา กำลังเกาะติดอยู่กับความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงกันข้าม ที่จำแลงเข้ามาเป็นชาวฟิลิปปินส์ และพักอยู่ในโรงแรม ธนุษมองไม่เห็นทางอื่นนอกจากปล่อยให้นำพล ใช้คนและทรัพยากรส่วนตัวของเขา สำหรับลำเภา สถานการณ์ที่เรือนนิรภัยในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง ทวีความคับขันยิ่งขึ้น เจษฎาบอกหล่อนอย่างร้อนรน แม้ด้วยจะท่าทางเกรงใจ ว่าตามระเบียบของบราโว เวลาที่จะต้องสับเปลี่ยนกำลังชุดปฏิบัติการที่เขาเป็นหัวหน้า ใกล้เข้ามามากแล้ว และเขาเชื่อว่าบราโวอาจจะแจ้งการสับเปลี่ยนให้ทราบในวันหนึ่งวันใดก็ได้ ในทันทีที่ได้รับคำสั่ง เขาและเพื่อนร่วมชุดปฏิบัติการ จะต้องเตรียมพร้อมที่จะส่งมอบงานให้แก่ชุดใหม่ และถอนตัวออกจากที่ตั้งในขณะนั้น การส่งงานหมายถึงการส่งตัวลำเภาให้แก่ชุดปฏิบัติการที่จะมารับช่วงงานนั้นด้วย ลำเภาเข้าใจดีแต่ด้วยความวิตกที่ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน การเล่นละครตบตาผู้บังคับบัญชาของบลาโบ ที่หล่อนและเจษฎากับคณะร่วมกันแสดง จนถึงบัดนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นด้วยการกำกับของหล่อน และด้วยความร่วมมือจากทุกคน เจ้าหน้าที่พวกนั้นได้รับการพิสูจน์ด้วยการกระทำให้หล่อนประจักษ์ในความจงรักภักดี ที่พวกเขามีต่อหล่อน งานที่ยากที่สุดต่อจากนั้นเมื่อมีการเปลี่ยนชุดที่ควบคุมตัวหล่อนแล้ว สำหรับลำเภาก็คือ ทำอย่างไร หล่อนจึงจะประคองตัวให้อยู่ต่อไปได้โดยปลอดภัย เจษฎาเคยหารือกับหล่อนและเสนอเองว่า วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ แสดงละครฉากนี้เป็นฉากสุดท้าย ก่อนที่จะมีการสับเปลี่ยนกำลังกัน ชายหนุ่มผิวหมึกบอกลำเภาว่า เขาและพลพรรค ยินดีและเต็มใจที่จะเสียสละ และพร้อมที่จะให้บลาโบสอบสวน และลงโทษทางวินัย ฐานกระทำโดยประมาทเลินเล่อให้ลำเภาหลบหนีไปได้ อีกครั้งหนึ่งที่ลำเภาปฏิเสธอย่างหนักแน่น และไม่รับข้อเสนอนั้น ทั้งที่รู้ว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด นายตำรวจสันติบาลสาวบอกเจษฎาว่า ตลอดชีวิตราชการของหล่อนที่อยู่ในสังกัดบลาโบ หล่อนเคยเผชิญอันตรายหลายแรงมาแล้วหลายครั้ง บางครั้งแทบเอาชีวิตไม่รอด แต่หล่อนไม่เคยทิ้งเพื่อนร่วมงานให้เผชิญเคราะห์กรรมแต่ลำพัง โดยเฉพาะเมื่อหล่อนรู้ว่าตนยังมีความสามารถ และอาจจะช่วยเพื่อนได้ พี่อยู่กับบราโวมาก่อนพวกคุณ พี่รู้ว่าโทษฐานปล่อยให้เชลยหนีไปได้มีสถานเดียวบราโวต้องไล่พวกคุณออกจากราชการโดยไม่มีบำเหน็จบำนาญ ไม่ใช่พวกคุณเท่านั้น แต่ลูกเมียพ่อแม่ และครอบครัวของคุณจะต้องเดือดร้อน ไม่ใช่เดือดร้อนอย่างเดียวแต่จะต้องอับอายขายหน้าเขาด้วย เขาบอกชายหนุ่มกลุ่มนั้น หล่อนหยุดพูด และมองหน้าชายหนุ่มเหล่านั้นทีละคนทีละคน เมื่อหล่อนสรุปด้วยประโยคสุดท้ายนั้น หล่อนเห็นน้ำตาคลออยู่ในตาของหลายคน รวมทั้งเจษฎาด้วย พี่ไม่ขอรับข้อเสนอนี้ และขอบอกว่า พี่จะยอมเผชิญชะตากรรมด้วยการเป็นเชลยของชุดปฏิบัติการชุดใหม่ ที่จะมาสับเปลี่ยนต่อไป ไม่ว่ามันจะหนักหนาสาหัสเพียงไหนก็ตาม2 วันต่อมา คำสั่งจากบลาโบก็มาถึง แต่แทนที่จะเป็นคำสั่งให้เตรียมสับเปลี่ยนกำลัง กลับกลายเป็นคำสั่งให้เตรียมพร้อมที่จะย้ายเชลยไปยังที่ตั้งแห่งใหม่ได้ทันที ที่ตั้งแห่งใหม่นั้นไม่ปรากฏอยู่ในคำสั่ง ซึ่งไม่ได้ทำความประหลาดใจให้แก่ผู้ใด เพราะเป็นลักษณะปกติของคำสั่งยุทธการของบลาโบ ที่จะไม่เปิดเผยรายละเอียด ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดในภารกิจลับที่สุด ลำเภารู้ว่า แม้เมื่อถึงเวลานัดหมายและมีการส่งยานพาหนะ และกำลังเสริมเข้ามาย้ายหล่อนออกไป ก็อาจจะไม่มีใครรู้ว่าที่หมายหรือที่ตั้งใหม่อยู่ที่ไหน หลายครั้งที่เชลยถูกย้ายไปแล้ว ทั้งเชลยและผู้ควบคุมไม่เคยมีโอกาสได้รู้เลยว่าที่หมายหรือที่ตั้งใหม่นั้นอยู่ในส่วนใดของโลก ในหรือนอกประเทศ เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเช่นนั้น ลำเภาก็จำเป็นต้องรีบปรับแผนของหล่อนทันที หล่อนร่วมกับเจษฎาและเจ้าหน้าที่แปรพักชุดนั้น วางแผนและซักซ้อม เพื่อให้ละครเรื่องนั้นดำเนินต่อไปได้อย่างสนิทปราศจากพิรุธ เป็นที่เข้าใจกันว่า เมื่อถึงวันเวลานั้น ลำเภาจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในความควบคุมอันใกล้ชิด และแน่นหนาเช่นเดิม เจ้าหน้าที่ทุกคนจะต้องแซงแสดงความเข้มงวด ไม่เป็นมิตรและไม่ไว้วางใจกับหล่อนให้ปรากฏ และละครเปลือย ฉากที่ลำเภาเป็นดาราแสดงประจำ ก็จะยังคงต้องเล่นกันอยู่ จนกว่าบลาโบจะมีคำสั่งให้ยุติหรือเปลี่ยนแปลง ขณะที่กำลังร่วมกันวางแผนอยู่นั้น สิ่งหนึ่งที่คอยทิ่มแทงความรู้สึกของลำเภาอยู่ตลอดเวลา คือ ความระแวงสงสัย และไม่เข้าใจว่าบลาโบกำลังทำอะไรหล่อนอยู่ ด้วยวัตถุประสงค์อันใดกันแน่ นายพันตำรวจโทสาวตระหนักดีว่า งานของบลาโบนั้นเกี่ยวพันกับความเป็นความตายของชาติ ผู้ต้องสงสัยและผู้ต้องหาของบลาโบนั้น แต่ละรายล้วนเป็นศัตรูตัวหลายกาจของบ้านเมือง ที่มือของกฎหมายตามปกติ สาวเข้าไปไม่ถึง หรือหากจะสาวถึงก็ไม่ทั่วหรือตลอด ทรชนเหล่านั้นเป็นเจ้าของกองทุนนอกกฎหมายกองมหาศาล มันใช้เงินฟอกกองนั้นซื้อทุกอย่างและทุกคน เพื่อเบิกทางไปสู่ความเป็นเจ้าเป็นใหญ่ ในมิจฉาชีพของมัน คนชั่วพวกนั้นไม่มีศาสนา ไม่รู้จักและไม่แยแสกับศีลธรรมหรือจริยธรรม มันละเมิดศีลได้ทุกข้อ และทำได้ทุกอย่างเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์อันโสบมต่ำช้าของมัน และก็เพราะเงินจำนวนมหาศาลอันเป็นทุนของมัน การสืบสวนและปราบปรามของเจ้าหน้าที่จึงไหลผล เจ้าหน้าที่ทั้งพลเรือนตำรวจและทหารระดับต่างๆหลายคน ตกเป็นเหยื่อและอำนวยความสะดวกให้มัน เพราะเพียงเห็นแก่อามิสก้อนโตที่มันเอามาล่อ ยิ่งกว่าจะเห็นแก่ความมั่นคงของประเทศชาติหรือความสุขสงบของประชาชน คดีสำคัญหลายคดีเริ่มต้นอย่างอึกทึกคลึกโครม แต่ดำเนินไปแล้วก็ชะงักหรือยุติลงเพราะขาดพยานหลักฐาน ผู้ต้องสงสัยและผู้ต้องหา ลอยนวลชูคออยู่ในสังคมชั้นสูง และมีผู้กราบไหว้แสดงความเคารพหรือเกรงกลัว ท้าทายกฎหมายต่อไป โดยไม่มีท่าทีจะเข็ดขยาดหรือหวาดบัน บลาโบถือกำเนิดขึ้นมาก็เพราะเหตุนั้น เพราะมาตรการรักษากฎหมายตามปกติ ไม่อาจจะขจัดกวาดล้างอาชญากรเหนืออาชญากรพวกนั้นได้ วิธีดำเนินงานของบลาโบ จึงใช้มาตรการที่ลี้ลับและสลับซับซ้อน ต่างกับการสืบสวนสอบสวนและการปราบปรามของตำรวจ ถ้าหากเป็นหมากรุก การเดินหมากของบลาโบก็เป็นหมากกลหลายชั้นหลายเชิง ที่มุ่งจะกำจัดคนชั่วตัวโตๆ ที่กำลังกินเลือดกินเนื้อของประชาชนอยู่แบบถอนรากถอนโคนโดยมิให้มันรู้ว่าอวสานของมันมาถึงด้วยหนามมือของใคร ลำเภาอยากจะคิดว่า หล่อนกำลังถูกจับเป็นเชลย โดยเจ้าหน้าที่ของบลาโบด้วยกันอยู่ ตามแผนอันลี้ลับแผนหนึ่งแบบนั้นของบลาโบเอง บลาโบอาจจะจัดละครเรื่องนั้นขึ้นมาทั้งเรื่อง โดยกำหนดให้หล่อนเป็นตัวละครสำคัญตัวหนึ่งในเรื่อง ภาพยนตร์เปลือยที่หล่อนกำลังแสดงอยู่ อาจจะเกิดขึ้นจากเจตนาของบลาโบ ที่จะนำไปเพื่อใช้ในแผนนั้น แน่นอน ถ้านั่นเป็นความจริง บลาโบก็ย่อมจะไม่ยอมเปิดเผยแผนให้หล่อนรู้ จนกว่าแผนนั้นจะได้รับการอนุมัติไปจนจบบริบูรณ์แล้วเท่านั้น แต่ลำเภาก็ปลงไม่ตก มีอะไรหลายอย่างที่นายตำรวจสันติบาลสาวรู้สึกว่าไม่ชอบมาพากล และหล่อนยอมรับอย่างไม่ได้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการในราชการของบลาโบ อย่างหนึ่งก็คือ ระยะเวลาที่หล่อนถูกควบคุมตัวเป็นเชลยนั้นนานผิดปกติ เช่นเดียวกับระยะเวลาการปฏิบัติงานของเจษฎา และชุดปฏิบัติการในบังคับบัญชาของเขา ลำเภาสังเกตเห็นด้วยว่าการควบคุมตรวจสอบโดยหน่วยที่อยู่เหนือขึ้นไปในบลาโบ ก็ดูเหมือนจะไม่สม่ำเสมอ ทั้งยังหย่อนยาน ผิดลักษณะการปฏิบัติงานราชการลับที่สุด ที่หล่อนเคยมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องด้วย ครั้นแล้ววันนั้นก็มาถึง เจษฎาแจ้งให้หล่อนทราบด้วยตนเองในตอนกลางคืนหลังอาหารค่ำว่า ได้รับคำสั่งจากบลาโบ ว่าการย้ายเชลยจะกระทำในตอนเช้าตรู่เวลา 5:00 นของวันรุ่งขึ้น เจษฎาขอร้องให้ลำเภาตื่นนอนตั้งแต่2 ยาม เพื่อใช้เวลาเตรียมการให้ละเอียดและรอบคอบจริงๆเขาและหล่อนร่วมกันทบทวนบทบาทของแต่ละคน โดยละเอียดทุกขั้นตอนหลายต่อหลายครั้ง และให้เจ้าหน้าที่ในชุดมีความเห็น จนกระทั่งไม่มีผู้ใดถวงติงต่อไปอีก เวลา 3 นาฬิกา เจษฎานำลำเภาเข้าไปอยู่ในห้อง หล่อนและเขาร่วมกันตรวจห้องนั้นอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ตรวจตลอดจนถึงเครื่องมือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ติดตั้งอยู่ภายในห้องเพื่อติดตามสังเกตความเคลื่อนไหวของเชลย เพื่อให้แน่ใจว่ายังใช้การได้สมบูรณ์ ครั้นแล้วเจษฎา จึงบอกลาหล่อน ด้วยหน้าที่สลด และแววตาที่บอกด้วยความรู้สึกอันแท้จริงที่เขามีต่อหล่อน ประมาณ15 นาทีก่อน 5 นาฬิกา อันเป็นเวลานัดหมาย ทุกคนก็ได้ยินเสียงตุ๊กๆของเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ดังมาแต่ไกล จบตอนที่33แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ